สวัสดีครับ ผมชื่อพี่ทิวครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Super Sus อีกแล้วนะครับ วันนี้เราอ่ะได้บทบาทมาใหม่แล้วนะครับ บทบาทมาใหม่ก็คือ คือ นักมายากล
The Kaito and the detective.
ไม่ใช่ ไม่ใช่นักมายากลพูดผิดกวนผิด
Seems like fire and water,
ไม่ใช่จอม
but both are just and polite
โจรจอมโจรจอมโจร
and like to peek into the other's mind.
พูดผิด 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 จอมโจร จอมโจร ขอโทษ ขอโทษ จอมโจรซื้อไปเลย จอมโจร ความสามารถของเขาก็คือสามารถอยู่ฝั่งคนดีได้นะ
The Kaito.
ความสามารถของเขาก็คือสามารถขโมย ขโมยบทบาทของฝ่ายลูกเรือก็ได้ แต่ว่าถ้าเราขโมยบทบาทตัวแฝงเนี่ยเราก็จะตาย ถ้าเราสามารถขโมยบทบาทตัวกลางได้ แล้วก็จะเป็นฝ่ายชนะ ฝ่ายเราก็จะเป็นฝ่ายชนะ เดี๋ยวเราจะไปดูโฆษณากันเลยกว่าแป๊บนึง เราซื้อชุดไม่ได้เพราะว่าตังค์ไม่ค่อยพอ เราไม่สามารถซื้อชุดได้เพราะตังค์ไม่ค่อยพอ ซิกซอว์ไม่ค่อยพอต่างหาก ซิกซอว์ไม่พอลูกเอ้ย ลูกเอ้ย ซิกซอว์ไม่พอ ขอซื้อหมอผีแล้วกัน นักล่าไว้ เจ้านี่สามารถขโมยบทบาทของคนอื่นได้นะ แต่ว่าเราไม่ให้ แต่ว่าลูกเรือจะไม่สามารถโหวตเขาได้เพราะเขาอ่ะอยากอยู่ฝ่ายลูกเรือ เดี๋ยวผมขอเก็บไอเทมก่อน อืม บทบาทก็มันเป็นประมาณนี้
Hmm. The Kaito and the detective. Seems like fire and water,
เนี่ย เดี๋ยวเราไป เล่นกันเลย
but both are just and polite.
เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย โอเค แล้วก็จะกดเร่งความเร็วนะ คูลดาวน์สักประมาณ ยี่สิบห้า วินาที ถ้าเราอยาก ถ้าเรา เราสามารถขโมยบทบาทตัวกลางลูกเรือได้ แต่เราไม่สามารถขโมยของตัวแฝงได้นะ ถ้าขโมยของตัวแฝงมันก็จะเป็นแบบเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ให้เราไล่ก่อน พอเราไล่ขโมย พอเราไล่ขโมยของบทบาทตัวแฝงใช่ไหม เราก็จะตาย พอเราไล่ขโมยบทบาทของตัวแฝงใช่ไหม เราก็จะตาย แต่ว่าถ้าเราไล่ขโมยฝ่ายลูกเรือ เราก็จะเป็นลูกเรือ แล้วก็ พอลูกเรือเห็นปั๊บ พอเราขโมยบทบาทลูกเรือปั๊บ แล้วก็ แล้วก็โหวตตัวเองเลย ว่าชื่อเรามันจะเป็นตัวกลางไหมอ่ะ ชื่อเราไม่เป็นตัวกลางแต่ว่า แต่ว่าต้องโหวตตัวเองก่อนว่ามันจะเป็นตัวกลางไหม พอเรามีบทบาทนี่แล้วเราก็สามารถเป็น ลูกเรือตัวแฝงได้ เห็นไหม มันเขียนคำว่าไม่ใช่ลูกเรือ ไม่ใช่ตัวแฝง เห็นไหม ถ้าเราขโมยบทบาทตัวกลางเป็นไงอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง ขอเปลี่ยนในนี่แป๊บ ถ้าเราขโมยบทบาทตัวกลาง แล้วก็จะเป็นตัวกลาง เราสามารถขโมยได้ทั้งสองบทแต่ขโมยบทของตัวแฝงไม่ได้นะ ถ้าขโมยบทของตัวแฝงเราก็จะตาย แต่ว่าถ้ามีหมอมาชุกเนี่ย เราก็จะถามหมอได้ว่า เฮ้ย ไอสีนั้นมันเป็นบทบาทตัวแฝง ฉันเป็นหัวขโมยหรือว่าจอมโจร อะไรแบบนี้ โอเค
Kaito is an artist who
ถ้า ประมาณนี้ก็ไปก่อนนะครับ